สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Zylnazter อีกแล้วนะครับ เราอยู่ใน Seven Knights Re:BIRTH ช่วงนี้มาบ่อยนิดนึง เจอกันบ่อยเพราะว่าลิงมัน ทำอะไรได้หลากหลายมาก นะครับ ก็ไปเจอไอเดียหนึ่งมาจากเซิร์ฟเกาหลี แต่ทีเนี้ยยังไม่ชัวร์จนกระทั่งเห็นคนไทยใช้เหมือนกัน ก็เลยมีซิปไปถาม กิล Everlasting นะครับ ก็มีซิปไปถามว่าอันนี้เขาออเดอร์ประมาณไหนว่าผมลองแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะติดที่ไม่ออเดอร์ก็ของ เลยไปถามออเดอร์เขาแล้วลองเอามาใช้ดูก็เขาก็แนะนำออเดอร์มาก็ลองใช้ตามเฮ้ย work work เลย อันนี้คือแจ่มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับสำหรับทีมเกลิดัส Rosy ลิงครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยหมายถึงชมโฆษณา Let's go เติมด่วนเติมไว ปลอดภัยไร้ refund 24 ชั่วโมง กับร้าน Pay to Win Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Crystal of Atlan TFT POE รวมไปถึง League of Legends และอย่าลืมใส่โค้ด ZNTR ด้วยนะครับ จะกดจากลิงก์ใต้คลิปหรือปักหมุดก็ได้ฮะ ที่สำคัญเลยบริการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ ขอบคุณที่อุดหนุนครับ หลังจากเกริ่นกันมาแล้ว เดี๋ยวพามาดู มันคือทีมนี้ ผมให้ดู win rate ก่อนดีกว่าวะอันนี้ win rate ผมมันจะสเปะสปะนิดนึง เพราะว่าผมลองไปประมาณช่วงตั้งแต่รีมาผมกดประมาณ 400 ไม้ เพื่อ test ทีมประมาณ 4-5 แบบนึกออกปะเฉลี่ยเฉลี่ยกันมันก็แบบทีมหนึ่งประมาณ 50 60 80 100 อะไรเงี้ยครับ test เยอะมากช่วงนี้ arena สนุกมากจริงเพราะทีมไม่ซ้ำกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวดู win rate win rate win rate มาดู win rate ดีกว่า อ่ะ win rate เดี๋ยวไล่ไปเลยนะ ไล่ไปเลย นี่เขียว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 เยอะมากอ่ะ คือเขียวเยอะมากจนแบบพอใจอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ มันเขียวเยอะจริงๆนะมันชนะหลายทีมหลายแบบมากๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค อันนี้ลงตัวที่สุดแล้ว เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนด้วย เพราะว่าคลิปลิงผมเพิ่งออกไปใช่ไหมซึ่งก็เป็น รูปแบบการเล่นลิงในแบบอื่นๆเนาะแต่แบบนี้คือแบบที่ค่อนข้างเหมาะกับ ID ผมที่สุด เพราะว่าผมมี Rosy อยู่แล้ว Rosy ผม C3 ด้วย ซึ่งจริงๆ Rosy อ่ะจะ เห็นผลได้ดีมากๆ จริงๆ คือตอน C2 ด้วย เดี๋ยวพาไปดูว่าทำไม อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายคอนเซปต์ก่อน คือทีมนี้เนี่ยเดิมทีจะเป็นทีมถึกเนาะเราจะเล่นลิง แล้วก็เกลิดัสแล้วก็เอลิเซียอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราอาจจะเติมเป็นแบบอาริสลูดี้หรืออาจจะเป็นแบบเอาไปเล่นกับทีมอื่นๆอย่างเช่นผสมเวทเข้าไปไหมหรือนู่นนี่นั่นได้หมดเลย แต่ ให้ดูตรงนี้ก่อนครับ Passive ของเกลิดัส Passive ของเกลิดัสคือ ลดอัตราปรับใช้ผลตลอดเวลากับศัตรูที่เราเจออยู่ มันแปลว่าอะไรลดอัตราปรับใช้ผลลดอัตราปรับใช้ผลคือการหักเปอร์เซ็นต์การติดสถานะโดยตรง อย่างเช่นโอกาสติดศัตรูอยู่ที่ 50% หายไปเลย 20% ของ 50 ก็คือจะเหลือแค่ 40% ประมาณนั้น แต่ถ้าสมมติว่าเพิ่มเนี่ยก็จะสวนทางกันก็คือสมมติ 50% เราเพิ่มอัตราการปรับใช้ผล 20% ก็จะกลายเป็น60% ประมาณนี้ ใช่ไหมก็ เลยเป็นตัวที่มีไว้เพื่อทำให้ฝั่งใช้ CC ใส่เราหรือสถานะปกติใส่เราได้ยากขึ้นนั่นเอง กลับกัน Rosy ครับ Rosy เนี่ยจะเปลี่ยนจากลดเป็นเพิ่ม ของเกลิดัสเป็นลด Rosy เป็นเพิ่ม ให้ฝั่งเราสำหรับสมาชิกสายป้องกันหรือสายสมดุลนั่นเอง พอ C2 จาก 1.2 จะกลายเป็น 1.26 แล้วก็ Rosy เองก็เป็นตัวที่ตายยากมากๆด้วย แล้วก็มีในส่วนของชุบ เดี๋ยวอธิบายกันทีหลัง เอาไว้เข้าใจกันก่อนว่าเรามีทั้งเพิ่มทั้งลดในทีมเดียวกันเนาะ เพิ่มเนี่ยส่งผลกับอะไรบ้าง ลิงครับตีธรรมดา 30% เพิ่มโอกาสปรับใช้ผล 1.26 ต้องบอกว่าเอา 30 ไปคูณ 1.26 เพราะมันเพิ่ม 26% เนาะ ก็จะกลายเป็นอัตราปรับใช้ผล 37.8% เยอะนะ เยอะจากเดิมนะครับ ปกติ 30 เปอร์เนี่ยยังไม่ถึง 1 ใน 3 ของ 100 เลย เพราะถ้า 1 ใน 3 จริงมันต้องประมาณ 33.33333 ขึ้นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่นี่พอเป็น 37.8 เนี่ยมันเกือบ 40 เปอร์แล้วนะ ส่งผลกับทุกอย่างที่ทำให้มันติดมีเปอร์เซ็นต์ติดอะครับ ก็ตัวของเกลิดัสเองก็ได้กำไรเหมือนกัน เพราะว่าของเขาก็มีอัตราเยือกแข็ง 50% นึกออกไหมมันก็จะกลายเป็น 60 กว่าเปอร์อะก็โหติดยับเลย นี่คือประโยชน์ที่ Rosy ให้เราคือเราติด CC ดีขึ้น แล้วก็ Rosy ยังมีในส่วนของเดท ถึกเจอถึกส่วนมากจะวัดจังหวะสุดท้ายเนาะใครฮิวได้ก่อน ชนะ แต่ถ้ามุดเราเจอถึกแท้เลยเขาไม่มีตัวล้าง แล้วเราแปะเดทติดเราก็ชนะนึกออกปะมันจะ feel นั้น แล้วทีมเราก็เลยเสริมทัพมาด้วยตัวล้างอย่างเอลิเซีย spot นี้จะเป็นตัวล้างนะทุกคน ซึ่งตัวล้างเนี่ยคุณจะใส่เป็นเอลิเซียก็ได้หรือสไปก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบเลย เอลิเซียใส่มา แล้วก็มีตัว heal sustain ไว้1ตัวก็คือตัวอลิส อลิสทำได้ 2 แบบ stat อ่ะจะทำเป็นลดความเสียหาย 42 ต้าน 100 ก็ได้ หรือจะเป็นลดความเสียหาย 42 บล็อก 100 เลือกเอาว่าศรัทธาแบบไหน คืออย่างของที่ผมไปถามเขามาเขาไม่ศรัทธาในต้านและเขาศรัทธาในบล็อกมากกว่า เขาไปทำเป็นเซตบล็อก แล้วก็ลดความเสียหาย 2 ช่อง ไม่เอาต้านเลย ก็ได้เหมือนกัน มันก็ได้ถึกชัวร์ๆส่วนผมอ่ะผมภาวนาไง ผมสายภาวนาแบบไม่อยากติด debuff เลยครับ ไม่อยากโดนดับศูนย์เลยครับอลิสก็จะเป็นตัวที่ต้านลอยไว้สำหรับผมเนาะ แล้วก็ใส่เป็นตัวคารัม เป็นออฟ HP 4ช่องเลยนะครับ อ้อลืมพูดถึงของสวมใส่ ลิงจะต่างกับเซตที่แล้วคลิปที่แล้วของผมจะแนะนำเป็นเซตบล็อก หรือไม่ก็เซตจุดอ่อน ซึ่งอันนั้นสำหรับการเล่นกับเซตอื่น กรณีที่ลิงไม่ได้ต้องเปิด 1 เราก็จะไม่ได้จำเป็นต้องแบบกัน CC ให้ตัวเองขนาดนั้น แต่ทีเนี้ย ทีมเนี้ย speed ผมมีแค่ 157 เห็นปะ ผมต้องการออเดอร์แรกเป็นลิง ให้ลิงขึ้นเสาให้ได้ ถ้าลิงขึ้นเสาเนี่ยลิงจะคุ้มกัน CC 3 turn คือขอแค่ขึ้นเสาก่อน แล้วอย่างอื่นจะอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมเลยจำเป็นมากๆที่จะต้องใส่ในส่วนของ เซตต้านทานผลครับ เซตผู้ปรับสมดุลจะทำให้ผมกัน CC ได้1 turn นั่นแปลว่าผมเปิดก่อนหรือเปิดหลังก็แล้วแต่แต่ลิงผมจะได้ขึ้นเสาเสมอ มันทำให้ผมได้กัน CC แล้วเล่นต่อได้ ตัวอื่นติด CC ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีล้างมีอะไรช่วยแต่ลิงห้ามออเดอร์หลุด เลยมีความจำเป็นต้องใส่เซตนี้ จริงๆมันก็หลักการเดียวกับคลิป PP เก่าๆที่ผมเคยทำเนาะว่าถ้าตัวไหนที่มันต้องออกตัวแรกเช่นลูดี้ต้องยกโลกก่อนก็ต้องใส่เซตต้านอยู่ดี ต่อให้ต้านตรงนี้ไม่ร้อยก็ตาม แต่มันจะได้ออก skill แน่ๆ แล้วก็สำคัญอีกก็คือจุดอ่อน จุดอ่อนเนี่ยนอกจากทำให้เราตีแรงขึ้น ยังทำให้เราสู้กับพวกบล็อกร้อยได้ดี และทำให้เราไม่เอ๋อ คือลิงมันจะเอ๋อแน่ ถ้าคุณจุดอ่อนไม่ร้อยคุณรอไปใช้ได้เลย ไม่ว่าตัวอะไรถ้าจุดอ่อนไม่ร้อยคุณอาจจะแรงมากๆ แต่คุณจะตีแบบไม่ฉลาดเว้ยสมมุติตัวละครที่มันขึ้นมาด้วยแหวนซอมบี้เนาะขึ้นมาปุ๊บมีไฟแดงๆอยู่ที่พื้นเลย ตียังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วตัวพวกนี้นึกออกปะแต่ถ้าคุณไม่มีจุดอ่อนเนี่ยแม่งจะไปซ้ำไอ้พวกนี้แหละแล้วมันอาจจะไม่ยอมตีตัวที่ควรตีเว้ย ในขณะที่ถ้าคุณจุดอ่อนร้อยอ่ะมันจะไม่ตีซอมบี้แล้วมันจะไปตีตัวที่แบบยังมีเลือดเหลืออยู่ มันจะเกิดประโยชน์มากกว่านั่นเอง ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง recommend แหละนะครับส่วน crit damage ผมลองทำแล้วไม่ work หลังจากทำจุดอ่อนแล้วทำลดความเสียหายเสร็จแล้วบางคนอาจจะเป็นบล็อกร้อยลดความเสียหาย42ด้วยก็ได้ ที่เหลือเอามาลง ATK ได้เลย ATK นอกจากทำให้เราฮิวแรงขึ้นแล้วนะครับ ด้วยความที่ ใครๆก็บล็อกร้อยเนาะเราตีเข้าจุดอ่อนอย่างเดียว ATK flat นี่แหละที่จะเป็นตัวที่เพิ่ม damage เข้าจุดอ่อนให้แรงขึ้นนะครับก็ยังไงถ้าจะเล่นเซตนี้ผมก็แนะนำเหมือนเดิมว่ายังต้องเป็นในส่วนของเซต ต้านอยู่ ไม่งั้นมันไม่ได้ออเดอร์แรกมันจะกลับมากเลย คือเซตจุดอ่อนเนี่ยแรงกว่าก็จริง ถ้าใครผสมลิงไปทีมอื่นก็ต้องดูทีมที่เราใช้เนาะแต่ถ้าทีมนี้ผมแนะนำเป็นเซตนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเกลิดัสเหมือนคลิปที่แล้วเดะเลย ก็ยังเล่นในส่วนของ defense 1,650 ขึ้นไปเอา passive บล็อก 33 ของเขา ก็ได้บล็อก 33 มาบวกกับตรงนี้แล้วก็คารัมอีก 15 นะครับ รวมเป็นบล็อก100สำหรับเกลิดัสผมนะครับ แล้วก็เอาเลือดกับโจมตีนิดๆหน่อยๆ ที่เราอยากได้จริงๆจะเป็นในส่วนของเข้าเป้ากับต้านด้วย คือเกลิดัสเป็นตัวที่ทำ stat ดูเหมือนไม่เอาแรงแต่จริงๆตัวมันแรงนะ มันแรงตาม max HP ของเป้าหมาย โอเคโอเคโอเค ตัวของเกลิดัสผมเอาเข้าเป้าไว้ จริงๆต้องเข้าเป้าสัก 50 จะดีมากเลย เพราะว่าส่วนมากอะถ้าฝั่งเขาใส่เซตต้านเนาะมันจะมีต้านให้ 35 อยู่แล้ว เท่ากับเนี่ยมันไปหักล้างกัน ผมอยากให้แบบมากกว่าอยู่แต่ยังแก้ของไม่ได้เดี๋ยวต้องลองทยอยแก้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้านทานผลยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะว่าเกลิดัสไม่อยากโดน CC อยากออกไปตีเขาเพื่อให้เขาติด CC มากกว่า นะครับส่วนของ Rosy ผมใส่เป็นเซตวัวนะครับเซตบล็อกจริงๆถ้าเป็นไปได้คือทำเป็นลดความเสียหาย 2 ชิ้นเลยก็ดี แต่อันนี้คือลองทำแล้วมันจะขาดบล็อกไปเยอะอยู่ ก็เลยอยากให้มันเป็นตัวที่ถึกเพราะมันต้องตายช้าที่สุด เพื่อเอามาชุบเพื่อนนะครับ Rosy ผมลองมาหลายท่าแล้วนะครับ ก็ขอ HP เกิน 9,000 เกินเยอะได้ยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็บล็อก100ลดความเสียหายเอา 40 ได้ยิ่งดี 32 ดิไม่ใช่40 ต้องรอ 44 ถึงจะได้อีก 10 หน่วยจะได้เป็น 42 เข้าเป้าหรือต้านทานผลแล้วแต่ชอบแต่ผมลองต้านทานผลแล้วโดนอยู่ดี เพราะว่าเราทำร้อยไม่ได้อยู่แล้วด้วย stat นี้นะครับ แล้วก็แหวนขอเป็นแหวนซอมบี้ลองมาหลายท่าแล้ว Rosy แหวนอำนาจโดนกระทืบแหวนเกิดโดนลุมกระทืบเหมือนกันรอ cooldown ไม่ไหว คืออันนี้พูดถึงในแง่การชุบครั้งที่2ของเกมเนาะคือ Rosy มีโอกาสได้ชุบ2ต่อเกม อาจจะฟังดูเวอร์นะ skill cooldown นานแต่มันสู้กันนานจริงๆทีมนี้แหวนซอมบี้เลยกลายเป็นอะไรที่ทำให้มันมีโอกาสลุกมารอ cooldown ได้ดีที่สุดด้วยเพราะ2 turn มันนานไงนึกออกปะถ้าสมมติยังเหลือเพื่อนด้วย Rosy บังเอิญตายก่อนยังไงก็ได้ชุบเอลิเซียผมจะใช้แบบผมใช้เป็นเซตบ้านเหมือนกันนะครับจริงๆต้องเรียง speed ใหม่นิดนึงถ้าอยากให้น้องได้ออกชัวร์ๆนี้จะมีออเดอร์ที่แบบน้องไม่ได้ออกอยู่บ้างถ้าโดน CC สวนเนาะ ก็จะเป็นเซตต้าน แล้วเดี๋ยวต้องไปจูน speed ลงนิดนึงเพราะว่าเราเล่นช้าอยู่แล้วทำต้านใกล้100ให้ได้ก็ดีแล้วก็เป็นลดความเสียหาย2ช่องบล็อกผมไม่ได้ทำถือคติเดียวอลิสนะครับเพราะมันยืนได้ไงพอมันยืนได้ก็เลยรู้สึกบล็อกว่าไม่เป็นไรละตอนนี้เจอทีมกายภาพตีก็ไม่ได้ตายขนาดนั้น ผลเข้าเป้าเยอะๆต้านเยอะๆครับเพื่อให้แบบมีโอกาสยืนล้างให้เพื่อนได้มากที่สุดประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้คือของสวมใส่ gameplay เดี๋ยวผมจะยกมาเป็น reference ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดหน้าตัวเองลงจะได้เห็นออเดอร์ชัดๆเลยว่าทีมมันประมาณไหนเวลาเล่นจริงๆนะ ไป พาย C6 มากับหมายูเลย ต้องบอกว่าทีมกะมาฆ่าทีมถึกแบบสุดๆอ่ะเพราะว่าออเดอร์เขาน่ากลัวมากเป็นออเดอร์ที่ทำได้เฉพาะพาย C6 ด้วยสำหรับผมนะคือเปิดด้วยเฟรย่าแล้วก็เอาพายแทง ไส้แตกกันทีเดียว นั่น คืออย่างนี้ถ้าแทงแผงหน้าน่าจะได้ execute ไปหน่อยแต่ไปแทงลิงไง ลิงมันน่าจะเลือดน้อยสุดด้วยนะครับ ก็ใบสวนไปออเดอร์ผมจะเป็นอย่างนี้ เขาโดนขัดออเดอร์ก็เลยต้องออกพายล่างแทนนะครับ ในคอนเซ็ปต์ทีมได้ประมาณอย่างนี้เลย ก็คือจะเป็นการที่มัน ซีซีชาวบ้านจนเขาไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ฮะแล้วลิงผมตายก่อนเห็นปะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Rosy มันชุบตอนเวลาผ่านไปแค่1 นาทีเท่านั้นเองในเกม รีบชุบจัดอะ อย่างนี้ข้อดีคือเราวนได้ชุบรอบ2แน่ๆครับ เพราะจากที่เล่นมายังไม่เคยมีทีมไหนฆ่าเราได้ในเวลาแบบอันสั้นก่อน cooldown มาถ้าเราได้ชุบเร็วนะ เวลาทำน้ำแข็งแตกก็ได้ฮิวเพิ่มครับสำหรับน้ำแข็งของเกลิดัส นี่เห็นไหมฮะมันก็จะไปตีตัวที่แบบ มีโล่ขาวอ่ะ นี่คือข้อดีของจุดอ่อนไงมันจะไล่ตีตัวที่แบบควรตีให้เวลามันตีธรรมดา อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีมนี้เขาแก้ออเดอร์คางุระมาได้น่าสนใจนะครับเขาแก้ของของคางุระมาด้วยคือเป็นแหวนเกิดแทนฮิวก๊อกแรกให้ใช้ลิงฮิวไปก่อนนึกออกไหมแล้วฮิวก๊อก2ค่อยใช้ฮิวจากคางุระ ดีครับ sustain ทำให้คายยืนได้นานขึ้นเยอะเลย บังเอิญมาเจอผมที่แม่งใช้ Rosy นั่นแหละชุบรอบที่2ครับ เซ็งแทนว่ะ ก็แข็งก็อะไรของมันไปเรื่อยอะ ซีซีมันหนามากเลยทีมเนี้ย แล้วดูดิตัวผมเหลือเยอะกว่าแต่ผมจะแพ้เอาอะ เนี่ยถ้าสมมติออกเกลิดัสคือแพ้แล้ว ดูดิ คือมันวัดแค่ตรงนี้เลยจริงๆบางจังหวะนะ อ่ะอันนี้ก็คือสำหรับตัวของพาย C6 นะครับเป็นทีมพาย เฟรย่าก็เจอได้ทั่วไปต่อไปเป็นทีม meta เลยทุกคนผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นมีเลียโควิด อัดมาหลายฟุตอัดมาหลายฟุต นี่เป็นมีเลียโควิด standard เลยช่วงนี้ก็จะเจอทีมนี้กันเยอะมากเพราะคนเหมือนให้เลือกอะระหว่างได้เกลิดัสก็ไปทีมถึกได้เกลิเดียเอ้ยได้เกลิเดียคือตัวอะไรได้มีเลียก็ไปทีมโควิดนะครับโทษทีเกลิดัสเกลิเดียมาจากไหนวะ นายอย่างก็โดดขัดไปก่อนออเดอร์เฟย่าไม่ได้ออกอย่างนี้ แล้วติดเดทด้วย oh no เลยพยายามล้างด้วยใบครับผมกลัวออเดอร์อย่างนี้แหละเลยใส่ใบมาตรงนี้ก่อนแต่ก็ล้างไม่ติดนะเพราะว่ามันมาเยอะมากครับสถานะผิดปกติ ต้องรอล้างอีกรอบหนึ่งจะล้างให้มันล้างตามลำดับเนาะ ก็ติดซีซีกันไปครับไม่ได้เล่นครับ ปล่อยให้มีเลียลำอยู่คนเดียวครับแล้วโดนเพิ่ม cooldown แผงหลัง อันนี้ได้ล้างแล้ว แล้วไม่เหลือ skill เล่นครับก็เลยกลายเป็นทีมผมได้จ่าย skill 2รอบติดนี่ไง นี่คือตุดแสบของมันเลย เพราะทีมโควิดอ่ะคือเขาต้องทำ speed ไว้เล่นกัน นึกออกไหมมันเลยแบบอ่ะถ้าสมมติทำ speed แล้วจะทำเข้าเป้าด้วยอาจจะไม่เหลือมาทำต้านถ้าคนจะยอมทำต้านก็ต้อง drop แบบค่าอื่นอะไรเงี้ยมันก็ต้องเลือกเอาว่าเขาอยากชนะทีมแบบไหนตอนนี้ arena เลยสนุกมากครับเพราะว่าแบบมันไม่ซ้ำแล้วมันมีจุดประสงค์การบิวทีมไม่เหมือนกันดังนั้นมันเลยไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ คือบางคนทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากชนะทีมประเภทนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย มันเลือกได้มันเลือกได้ ตอนนี้ข้างหลังตายไป2แล้วแล้วก็เป็นแหวนซอมบี้ด้วย วาเนซ่าแหวน5นะครับซอมบี้ เมลคีก็แหวน5คนนี้รวยแหวนใช้ได้เลย นี่โอ้โหนี่แหวน6เฟย่าแหวน6เลย น่ากลัวมากครับ แต่อะไรครับ เอลิเซียไม่ว่างล้าครับ Rosy ก็เลยอ่ะเพื่อนตายงั้นชุบแล้วก็นั่นแหละโดนเร่งไปเลย แม่งโคตร โคตรเกรียน คือพอเป็นลองไฟปุ๊บทีมเวทมันจะสู้เราค่อนข้างยากประมาณหนึ่งเลย นี่ก็ไม่มีอะไรครับเป็น วิดีโอของการโดนลุมกระทืบ ซึ่งเวลาเหลือเกินเห็นปะ เวลามันเหลือเกิน cooldown ของ Rosy คุณน่าจะเดาตอนจบได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากมันก็เนี่ยโดนทุบทุบทุบไปเรื่อยๆ แล้วไอ้นี่ก็ตายชีวิตแรก ย้อยมันก็เกิดมาชีวิต2แล้วก็นั่นแหละก็เล่นเล่นไปจนชุบเกลิดัสขึ้นมาอีกรอบประมาณนี้ น่าจะเดาตอนจบได้ มันก็คือไม่ได้เล่นอ่ะจนจบอ่ะต่อให้มีโควิดเต็มหัวแต่คือมันโดนแก๊งนี้เข้าไปคือซีซีจนอ้วกจริงๆครับมันไม่ได้ตีน้ำแข็งไอ้คิตตันบนหัวก็ไม่แตก ทีนี้มาเจอทีมที่แบบตึงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งทีมนี้จะเป็นทีมที่ผมให้ว่า win rate น่าจะเยอะสุดใน patch ปัจจุบันแล้วกัน ก็คือตัวของทีม เวทโควิดที่ผสมลิงเข้าไปด้วยนะครับ ถึงบอกว่าลิงมันอยู่ได้ทุกที่จริงเว้ยแล้วแม่งเก่งด้วย เก่งแบบเก่งมากอ่ะ เป็นตัวที่คุ้มที่สุดแล้วในตอนนี้ถ้าถามมุมผมนะ คือแม่งยิ่งกว่าทูตอีก แต่เดี๋ยว patch หน้าก็คงมีตัวให้เรารู้สึกอย่างนี้อีกเรื่อยๆแหละครับดังนั้นไม่ต้องซีเรียสถ้าจะข้ามก็ข้ามไปเลยครับเราค่อยไปเก่ง patch หน้าก็ได้สำหรับคนที่แบบว่าบี้ไม่พอจริงๆอะไรเงี้ยข้ามได้ครับ แต่ตัวมันเก่งเกินนะดิผมไม่แนะนำให้ข้ามนะถ้าถามมุมผม แล้วซีซีไปครับโอ้แล้วเมลคีเป็นแหวนซอม6ดาวครับเอาเรื่องจัดแต่นี่แหละครับแหวนซอมแม่งแพ้ทางเอลิเซียจัดไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ฮิวขึ้นมาครับโดนตัดฮิวจากหมายูอีกแล้วโคตรเซ็งระดับศูนย์ตรงนี้ครับอลิสตายแต่อลิสไม่ติดอันนี้คือข้อดีของต้านลอยครับมันจะมีจังหวะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากจังหวะที่ มันจะไม่โดนซีซีไม่โดนสถานะผิดปกติอะไรเลย มันก็เป็นข้อดีครับ ลิงเขากันซีซีอยู่นะไม่ต้องงงว่าทำไมซีซีไม่ติดเลยอะไรอย่างงี้ อยู่ในสถานะการซีซีครับแล้วก็ชุบตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บชุบปุ๊บโดนเร่ง turn การซีซีหายติดเลย พอไม่มีการซีซีปุ๊บติดทันทีเลย ติดอีก หมดแล้วกันซีซีเศร้าจัด เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการเจอทีมลิงไฮบริดเนาะแล้วก็จะมีฟุตของทีมกายภาพ meta เก่าให้ดูซึ่งปัจจุบันยังมีคนพยายามเล่นอยู่ผมก็ต้องชื่นชมนะว่าเขา พยายามเล่นให้มันได้อะคือเข้าใจแล้วมันจริงๆมันแอบสู้ทีมเวทได้ดีนะครับทีมกายภาพแต่ว่า ก็เล่นยากมากจริงๆสำหรับคายในตอนนี้ยากแบบต้องทำใจและต้องเข้าใจด้วยถ้าอยากชนะมากกว่านี้ต้องเปลี่ยนเพราะ skill hit มันเยอะเกิน ลิงแม่ง3ฮิต2ที จะบ้า2 skill แล้วตัวกระจายฮิตแบบเกลิดัสอะไรอย่างงี้มันว่อนไปหมดครับ เนี่ยโล่คายหมดแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยภาพที่มันจะได้แบบโดดตีโดดตีแบบเมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยมีแล้วไง อันนี้โล่รอบ2เด้งแล้วนะของคายเห็นใช่ไหม skill cooldown ไปแล้วโล่ขาวเด้งกันใหญ่แล้วข้างหน้า แล้วก็หายไปเลย แล้วชุบอลิสขึ้นมา sustain สู้กันต่อครับ นั่นแหละมันเลื้อน ทีนี้มัน work ในหลายๆแง่เลยครับอันนี้ลิงผมตายนะแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเอาจริงๆคือตัวที่เหลือมันมากพอที่จะลุมฆ่าทูธอยู่แล้ว เพราะทูธโดนเกลิดัสก็เล่นยาก อันนี้ทูธก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเล่นยากขึ้นพอสมควร หลังจากมาเฉิดได้อยู่ประมาณ2 patch แต่ถ้าคุณมองที่ cooldown จริงๆคือ Rosy มัน cooldown มันจะเสร็จก่อนด้วยนะ ได้ชุบอีกรอบ แต่ติด daze ติดแข็งก็ตายแล้วครับจริงๆคือไม่ต้องมี daze ก็ได้นะ แค่เกลิดัสคือเนี่ยมันตีสลับน้ำแข็งใส่รัวๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูไปยาวๆ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าโอ้ my god ทูธแม่งเซ็งจัดอ่ะ โดนเดท เริ่ม turn มาเกลิดัสสะสมมา1ฮิต ยังไง โอ้แล้วชุบ แล้วก็ติดแข็งดูดิ แม่ง ปวดหัวว่ะ แล้วก็อันนี้ทีมถึกนะครับทีมถึกคือจะวัดอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมจะ skip ให้ดูเลย เริ่มมาปึ้งปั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 งติดหินติดหิน มีรูดี้ไม่ติดเพราะได้ทำต้านมาเยอะ เขาออเดอร์ลิงหนึ่ง เขาตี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 เนี่ยจนจะหมดเวลาดูดิรูดี้ตายไปรอบหนึ่งมั้งเพราะโดนเดท แล้วแม่งมาวัดดอกสุดท้ายเว้ยเนี่ย เห็นปะ เลือดเท่ากันแต่ โดนรูดี้แทงแล้วเลือดน้อยกว่า แล้วก็แพ้ What the fuck ในที่สุดก็มีที่เล่นให้ Rosy แล้วนะครับสำหรับใครที่หมิ่นพระแม่ไว้ก็ขอขมาพระแม่ซะเพราะว่าพระแม่ไม่ได้ด้อยอย่างที่คุณคิดนะครับแค่ต้องจับให้ถูกทีมแล้วก็ตอนนี้มันพร้อมเล่นแล้วนะครับก็ไปลองกันดูลิงใบแล้วก็บนเกลิดัสนะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังดีกว่าว่า ไม่มีตัวไหนเอาอะไรแทนได้บ้างไม่มีเกลิดัสเอาอะไรแทนดีไม่มีเกลิดัสใช้สไปได้แต่สไปสามารถแทนเอลิเซียก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็น spot ตัวล้างตัว heal ตัว sustain เลือด ให้ตัวเองแต่ว่ามันก็ตีแล้วล้างให้ได้ระยะยาวถ้าสไปทำต้าน100แล้วยืนตีได้เรื่อยๆผมคิดว่าก็น่าจะมีภาพเล่นได้อยู่เนาะแล้วก็ Rosy ถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปเล่นคลิปที่แล้วได้เลยอันนี้คือคลิปของ Rosy เนาะ ส่วนตัวเอลิเซียผมก็มองว่ามัน replace ยากอยู่นะตัวมันดีอ่ะมันมาเพื่อใบ้ขัดออเดอร์ด้วยมายืนลด defense ด้วยแล้วก็ใจผมไม่คิดว่าควรถอดอลิสแต่ก็จะเห็นบางคนถอดอลิสไปใส่สไปเพิ่มจะได้ลุมล้างเลยทีนี้มีล้าง 2-3 ตัวสุดมัน ประมาณนี้ครับสำหรับ comp ลิง comp นี้ก็หวังว่าจะชอบกัน เพราะว่าหลายๆคนได้ Rosy มาแล้วอยากหาที่เล่นให้มันใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้แหละสนามเด็กเล่นของ Rosy ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า Peace ชกทำไมวะ